สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ
มีหลายคนสงสัยมาก
ว่า
ว่าเราสองคนทะเลาะกัน จริงค่ะ
เราทะเลาะกัน
<laughs> เราทะเลาะกันตอนนี้ก็ใจแยกกันแล้วแบบ
เรา
เราจะตัดพี่ตัดน้องกันแล้วนะคะคือมาเคลียร์ตรงนี้เลยนะคะ
ใช่คือ
เพราะอะไร
คือนัดกันมาเคลียร์เลย
ใช่ค่ะ
น้องแล้วน้องเหล่าก็คือแบบว่า นั่งรถตั้งแต่ท่าขี้เหล็กมามาถึงเชียงตุงเลยค่ะเพื่อที่เราจะมาเคลียร์กันวันนี้ ที่นี่
ทุกคนก็สงสัยเนาะจะมาบอกเลยนะคะ เพราะอะไร
เพราะอะไร
ไม่อยากจะพูด
เพราะอะไร
เพราะเราไม่ทะเลาะกัน
เพราะอะไรถึงพูดเพราะอะไรถึงโกหกกันเนี่ย
ทุกคนมีคนบอกว่าน้องน้องบัวฟองกับน้องหลังเนี่ยทะเลาะกัน
จริงๆเราไม่ทะเลาะกันเราไม่เคยทะเลาะกันเลย
รู้ไหม แล้วเราเคยเห็นอ๋อเคยเห็นในอันคอมเมนต์ไหม
ฮะ
เห็นไหมในคอมเมนต์อะ
ไม่ไม่นะคือในคอมเมนต์ของน้องอาจจะเจอเจอแค่ว่าอ่ะทำไมไม่ไปหาพี่บัวฟองพี่บัวฟองมานะเขาไปถ่าย
เออน้อง
เอ็ม วี ทำไมไม่ไปอะไรเงี้ยเออทำไมไม่ไปหาไม่ไปเจอกันหรออะไรเงี้ยอืม
อ่า เอ้ย แต่ว่าในคอมเมนต์ฉันคือแบบบอกว่า
เราทะเลาะกันเนี่ย
เอ้ยทะเลาะกันหรอทำไมมาทักที่เหล็กไม่ไปเที่ยวหาน้องหลังเงิน เพราะอะไร ทะเลาะกันเรื่องอะไร
คือจริงๆนะเราไม่มีเหตุผลที่จะต้องทะเลาะกันเลยเราสองคนเนี่ยเราไม่เคยทะเลาะกันนะคะ
<laughs> ใช่ เออใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเหตุเรื่องอันไหนก็ตามถึงมันจะแบบต้องทะเลาะเราก็ไม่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 ทะเลาะ
คือพี่น้องกันเนาะมันก็มันก็จะแบบ เออ เรื่องอะไรเราคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรแบบนี้เนาะ
ด้วยความว่าเราหน้าคล้ายกันเนี่ยแหละถึงจะ
<laughs> ไม่เกี่ยวละ
ล้อเล่น
คือ
ก็
คือตอนนี้มีคนมาสงสัยเยอะไง ก็คิดว่าเราทะเลาะกันไงแบบว่าเราไปแบบ ไปทักที่เหล็กไม่ไปหาจริง ๆอ่ะน้องไม่ว่างจริง ๆ นะคะ
ต่างคนต่างมีธุระจริงๆนะวันนั้นคือตอนแรกน้องเหล่าเงินจะกะจะไปส่งพี่โบฟองถ่าย
ใช่
เอ็ม วี และน้องเหล่าเงินจะไปเป็นตัวร้ายใน
ใช่
เอ็ม วี ของน้องพี่โบฟองอะไรเงี้ยเออแล้วนางก็แบบเออมาสิอะไรเงี้ยเออไม่ตอนแรกบอกไม่รับแล้วนางแบบอืมไม่ไปอะไรเงี้ย
<laughs> ตัวร้าย ไม่รับ <laughs> ไม่ใช่ ไม่รับตรงที่แบบว่า นางร้ายสวยกว่านางเอก <laughs> นางร้ายสวยกว่านางเอกไม่ได้นะไม่ได้
ไม่เกี่ยว อืม มันมันไม่มีใครสวยกับใครแล้วมันเท่ากันแล้วมันเท่ากันหมดเพราะทุกคนเห็นว่าเราเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
นะคะ อ่า ก็นั่นแหละ ตอนนั้นก็เป็นแบบนั้นเนาะน้องก็ไปถ่าย
อืม
เอ็ม วี วันหนึ่งวันหนึ่งก็แบบว่าช่วยงาน วันหนึ่งก็แบบ
ใช่
ไปแค่สองวันสามวันเองอะช่วยงานเขาด้วยนะคะก็
เราเราอยู่คนละที่ไงคือพี่บัวฟองจะอยู่เอ่อ
ใช่คนละที่ อยู่นอกเมืองนี่เนาะ
ออกนอกเมืองกันไปนิดนึงแล้วน้องหลาวเงินคืออยู่ในเมืองเลยแล้ว
ใช่
น้องหลาวเงินไม่มีรถพี่บัวฟองไม่มีรถแล้วเราไม่มีเราไม่มีทางที่จะมาหากันได้ถ้าไม่มีคนมาส่งคนว่างหรือว่าใครใครว่างมาหากันอะไรเงี้ยเออเราก็เลย
ใช่ ใช่ค่ะ คนหนึ่งว่าง คนหนึ่งไม่ว่างแบบเนี้ยเนาะมันก็แบบ
อืมมันเป็นแบบนี้เราก็เลยไม่ได้เจอกันเออตอนนี้เราก็ออกมาเจอกันจนได้จริงๆนะคะทุกคนตอนแรกคิดว่าจะไม่มาแต่ว่ามาอยู่นะคะแล้วเราก็เลยโอ้ได้เจอแล้ว
เวลาไม่ตรงกัน <laughs> ตอนแรกก็จะตามใจทุกคนนะ ถ้าน้องเหล่าเงินไม่มาเคลียร์ที่เชียงตุงก็น้องบัวฟองจะไปเคลียร์ที่ท่าขี้เหล็กละ
อืมนั่นแหละเราจะเราไปใจเราจะไปเคลียร์กันสถานที่ที่หนึ่งแหละไม่ว่าจะจะที่ไหนก็ตามถ้าน้องเหงาอยู่เมืองยางก็อาจจะไปเมืองยางก็ได้
โอเคเนาะ ตอนนี้
โอเคค่ะ
ไม่ได้ทะเลาะกันนะ รักกันดีนะคะทุกคน
รักกันดี รักกันดีค่ะ
รักกันดีรักกันดี แล้วก็ไม่มีไม่มีวันที่จะทะเลาะกันด้วยนะคะ แบบว่าซีกันมากๆเลยนะคะ
ใช่
ก็ถ้าแบบ ใครที่อยากจะเห็นน้องบัวฟองกับน้องหลอกเงินไปเที่ยวด้วยกันอีกอะก็คอมเมนต์กันมานะเอออาจจะอาจจะมีวันที่แบบว่าเราจะไปเที่ยวคู่กันอีก
ใช่ แล้วก็อาจจะ ถ้าอยากให้เที่ยวให้เยอะๆก็อาจจะต้องต้องใครบางคนที่จะสปอนเซอร์เรา <laughs> สปอนเซอร์ดีกว่า
เสียสละ เสียสละ ใครบางคน ใครบางใครบางคนที่จะเสียสละแบบจะมาเออน้องหลาวเงินจะเสียสละมาเชียงตุงหรือว่าน้องบัวฟองจะเสียสละไปทักขี้เหล็กแค่นั้นเองเออทุกคน
อืมอืมนั่นแหละต้องมีสปอนเซอร์ด้วยนะเอ๊ะ มันมีตังค์แล้วตอนนี้
<laughs> สปอนเซอร์อะไรดี
สปอนเซอร์อะไรดี
คือเออน้ำลืมเหรอ
น้ำดื่มดีกว่าเนาะเออขาดคนเราขาดน้ำไม่ได้
เพราะว่าคนกินเยอะใช
คนเราขาด่น้ำไม่ได้
อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหน
อยู่บ้านพี่ใหม่จ้า
อ่า วันนี้ก็แบบว่ามาอยู่กับสาวๆนะคะ
ใช่ค่ะ
สาวๆยูทูบเบอร์นะคะนานๆทีจะได้มาเจอกัน
เหนื่อยหลายคน รวมแก๊ง นางฟ้ายูทูบเบอร์
<laughs> รวมแก๊งอะไรนางฟ้ามามาด้วย <laughs> โอเค
อันแน่ อันแน่ นิดนึงนิดนึงชมตัวเองไว้ก่อน
เนาะไปดูกันว่าจะมีใครบ้างนะคะ
โอเคค่ะ
นี่มีบ่าวอยู่คนเดียวนี่ไม่ได้จีบเนี่ย
<laughs> ลม <laughs> เบาอยู่คนเดียว
ใช่ไหม
อะโล <laughs> จบกล้อง
ค่ะ
ใช่ วันนี้มีหนุ่มคนเดียวนะ ระวังตัวด้วย <laughs> เตือนเตือน ระวังตัวด้วย
น้องสีนวลนะคะ
นี่พี่พี่มากับพี่เหมยเนาะ อ่า สาวทักขี้เหล็กนี่สาวน้องอ้อยังไม่รู้จักเลย แนะนำชื่อให้พี่หน่อย <laughs> อ่า แล้วพี่
สวัสดีค่ะเป็นคนท่าขี้เหล็กค่ะชื่อคำตาลค่ะ
อ่า ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่
เช่นกันค่ะ
<laughs>
ทำเป็นดีกับน้องสีนวล
นี่
ถ้าเขาไปก็ไป ถ้าเขามาก็ไปเถอะงั้นเราไปก็ต้องมา
โอ้โห ไปไหน ไปไหนชวนได้
ไม่อยากจะอยากจะเชิญทุกคนไปเที่ยวน้ำบกอ่ะ
อ๋อน้องสีนวลเรามาจากเมืองยางนะคะ
มันจะถึงสงกรานต์แล้วเนาะใช่ตอนตอนนี้ตอนนี้
น้ำน้ำ น้
นี่วันนี้เราได้มา
เขา เที่ยว
นะคะ
อยู่ที่บ้านพี่ใหม่นะคะ ก็
เปิดแล้วอยากให้ทุกคนไปเที่ยวสักครั้งหนึ่ง
มารวมตัวยูทูบเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ยังไม่ถึงงานแต่งฉลองก่อนเลยนะ
ฉลองก่อนเพราะว่า
เที่ยวกัน
เราไม่ได้มาแล้วนะคะ
ฮะไม่ได้มาเหรอ จริงเหรอ
ไม่ได้มาจริง
<laughs>
มันติดติดงานแต่งเมืองยางไง เพื่อน
อ๋อ
อีโก้นะ
แต่งกันสี่คนอ่ะโอ้ยสี่ควันวะ
สิควัน <laughs>
สี่คน
เดี๋ยวถามก่อน ถามก่อนมาอยู่เชียงตุงได้ไงเนี่ย
อยู่เชียงตุงได้ไงก็คือ
วันก่อนยังอยู่
อย่านะโยม
อยู่ได้ไงอ่ะ เราเล่นอ่ะก็นั่งรถมานั่นแหละ
<laughs> อยู่ได้
นั่งรถจากที่กิเหล็กมาเลย
หา
เพื่อที่จะมานัดกับ
น้องส่วนนี้คือแบบตื่นตั้งแต่หกโมงเช้านะ
นัดนัดนัดเขาไว้
ไปเดินตลาดนะ แล้วก็นั่งรถมาทั้งวันนะวันนี้อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
อืม บ่นอยู่เหรอ
แต่ว่าเจอทุกคนก็หายเหนื่อยแล้ว
บ่นอยู่
ไม่
อันนี้จะจะไปกับพี่เหมยป่ะ
บอก ไปกับพี่หมวยพรุ่งนี้ไงเออ
อ๋อ เออ
ไปเลยไปด้วยเลย
มาเจอ มาเจอนี่แหละ
นี่ก็จะสนุกสนาน
ไม่หรอกคิดจริงคิดจริง
มาต่อบ้านพี่หองนะคะ พี่แบงค์นั่งหงอยอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> ดูไกลๆนั่งหงอยอะไร
ซีนั่งหน่อยทำอะไร คนเดียวเนอะน่าสงสารมาก
อ่าตอนนี้เราไปอ๋อก็มา เราไปบ้านพี่ใหม่
ค่ะ
กลับมา
เออเออ
มาต่อบ้านพี่หอง
ไม่อันนี้คือเป้าหมายแรกๆคือตั้งไว้ตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่มีแผนจะไปไหนว่าตั้งไว้ตรงนี้แหละแต่สุดท้ายก็มาช้ากว่าคนแต่ละที่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า โอเค ที่บ้านนี้ทำอะไรไม่รู้เนาะตามไปดูพร้อมกันนะคะ นี่ โอ้ ทุกคน เอ้ย <laughs> นี่ทางนี้เตรียมอะไรอะเตรียมอะไรเตรียมอะไรทำพริกอะไร
ทำพริกเออค่ะ ทำพริกหมูย่างเอ้ยหมูกระทะผู้ผิด
หมู หมูย่าง <laughs> หมูกระทะ
หมูกระทะ
นี่ โอ้เตรียมไว้ตั้งแต่ไปเจ้าย่อ
เมื่อกี้
อ๋อ นี่นะคะ จะช่วยอะไรเนี่ย <laughs> ช่วยดู
ก็ได้
ยำม้วนนี่เนาะ
หรือว่าช่วยกินก็ดี
ช่วยช่วยกินก็ดีแล้วนะคะสำหรับพี่ใหม่นะคะ ช่วยกินก็ดีแล้ว ช่วยกินทุกวันได้ไหมพี่
ไปไปได้
<laughs> ช่วงนี้มันคือ
กากินกา
เออ ต่อสองที่เลย
น้ำเข้ามาแล้วเหรอ
พี่เหมยเข้าไปไหน
กาซาผมกับเตาอะ
ไปไปกับกับจำไพอ๋อจำปี้นั่นเหรอ
ซาผม ผมนมตัวทรงอะ
อ๋อ นี่เนาะ
อุ้ยล้นแน่ แมงมันอืม
แมงมัน อือหือ
น้ำลายไหลละ
อือหือ น้ำลายไหล
เพราะว่าอยู่ใกล้พริก
<laughs> อืม บรรยากาศข้างนอกเหมือนจะค่ำเลย
มีเก้าอี้เหรอ
<laughs> ฮะ
ไม่มีเก้าอี้หรอ
เก้าอี้นั่งนู่น
นู่น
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 ทำไมพ่อไม่นั่งเก้าอี้อ่ะมันสูงเกินไปไหมอ่ะรู้สึกมันถึงคอฉันแล้วเกือบจะถึงหน้าผากแล้วนะ
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งเก้าอี้สิ
เอาตัวสูงหมดเลย
สาวๆไม่มาครบเอ้ยอ๋อ
ตัวสูงหมดเลย
ไม่นั่งเก้าอี้เหมือนกันทั้งหมดสิเราจะแบบนั่ง
อือหือ เราพี่เหมยใครหายบ้างเนี่ยตอนนี้พี่ ใครหายบ้าง จำได้ไหม
น้องนงเจ๊เหมยแล้วก็เพื่อนเจ๊เหมยอีก
อ๋อ
สองคนเองสามคนเอง
สามคนเขากาดจะหืออ๋อรถ
เอารถเอารถเอ่อรถเจ๊เหมยไป
อ๋อ รถเจ๊เหมย
เอาเลยเนาะ
อือหือ กุ้งหอมทะลุกล้อง กุ้งเชียงตุงใช่ไหม กุ้งย่างกุ้ง
มามาจากอันยังกรุงแส
เจอเนาะ
จะสูงมากเจอ
คงเออเมื่อก่อนเราคิดว่าอันนะกุ้งเนี่ย มาจากผังไทยเนาะ
เออ
เขาข้ามผังผังไทยมาไม่ใช่ อันนี้มันไม่น่าใช่เนาะ
นี่มาจากทาง
เพราะว่าทะเลที่
ทะเลเนี้ยทะเลยังกุ้ง
ทะเลที่พม่าก็มีเนาะ ก็น่าจะแบบ
ส่งมาทางนู้นถ้าถ้าส่งมาไทยนี่แพงนะ
ใช่ใช่
เนาะ
อือหือ
พอเหรอ ของหนุ่ม
พี่เหมยแล้วก็อีกคนนึงมันเพื่อนพี่เหมยเหรอ
นี่กินหมูกระทะกัน
สามคน
เฮ้ แอบไปไหนมา
แอบไปทำสวยมานี่เลย ว้ายสวัสดีค่ะ
ทำอะไร
ไปทำสวยมากัน
ทำอะไรไม่ทำสวยมาค่ะ
นะคะ
โอ้ อ้าวคนนี้ยังเหมือนเดิม ไม่สระผมเหรอ เหรอ ผมยังเหมือนเดิมไง
ถ้าไม่สาจะโปงกว่านี้อีก
อ๋อจะ
จะโฟงกันนี่
เออสามสาวนี่แอบไปแบบว่าทำสวยก่อนนะฮะ ทุกคน
พี่บอกเลยอะ
ทำสวยผิดเวลาละ
ไม่ใช่อุ้ย
จะมากินหมูกระทะ
ดูดูดู
มาสระผม
ตั้งแต่มาแล้วอ่ะคือบอกตั้งแต่มาแล้วไงก็เลยแบบ
สระผมหอมๆนะคะจะมาแบบอบ
เดี๋ยวไปออก
เขาหนังก๊อกเขาหนังก๊อก
นี่สาวๆกลับมาแล้ว วันนี้ก็มาเห็นหน้าเห็นตาสาวๆเองนะทุกคนก็เรารวมตัวกันแบบนั่งกินของกินกันเองแบบเนี้ยเนาะ
ไปไหนมานะ
มาต้อนรับพี่ชายของเราพี่ชาย <laughs> พี่สาวของเรา ฮะ ปิวหอง นี่ มาเลยมาเลย อุกเออหมอคุจักอ่ะหมอจักตีเฮิร์นเนี่ย บอกเลี้ยวมาเนบี้นนลา พี่นนล่ามาอยู่ เข้ามือตรงนี้อะไร ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ออกมาเนี่ย
ไม่เข้าตามความทำน้อยๆเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
อาจารย์อยู่นี่ห้องพี่นนท์นาพี่นนท์นามา
มาพี่นนลามา นำหน้าเลย นี่พี่นนล่าเขาก็มาเนาะเฮ้ยรวมตัวจริงๆนะ
ใช่วันนี้รวมตัวไม่คิดไม่ฝันคือแบบไม่ได้ตั้งนัดอะไรเลยเนาะไม่ไม่
ครั้งนี้ อ่าโอเคไป
เออมี
กลับมาแล้วนะคะก็มาใส่น้ำมันรถทุกคน <laughs> ใส่ที่ในหมู่บ้านกวางนี่แหละคือมาดูทุกคนน้ำมันรถมันแพงมากเลยตอนนี้ถือ
ตอนนี้ลดลงหน่อยตอนนี้สามพันบาท
ตอนนี้ลดลงเลย ตอนนี้สามพันเองเหรอ
สามพันสามเอ๊ะ
เออ ยังถึงห้าพันนะในเมืองอะถึงห้าพันนะหนึ่งขวดนี้นะคะเอาแค่สี่ขวดก็พอเพราะว่าตังค์ไม่พอ <laughs> ขับรถขับรถแต่ตังค์ใส่น้ำมันไม่พอนะคะเอาแค่สี่ก็พอนะอันนี้ตอนนี้หนึ่งขวดอ่าสามพันจัดนะคะสามพันจัดเท่ากับเงินไทยประมาณเอ่อตอนนี้นะประมาณเหลือหกร้อยเหรอเฮ้ย
เอ้ย
มันใจที่
ยังแต่
หกสิบเหรอ ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบสามพันบาท
อ่าห้าสิบบาทนะคะ
อ่า ห้าสิบบาท
นี่หนึ่งขวดแต่มีกี่ลิตรไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ลิตรลิตรกว่า
ลิตรกว่าๆนะคะ
อ่า ลิตรมันจะยอมลดหน่อย
อืมแม่
อันนี้มันเยอะหน่อย
แม่ค้าเคยออกช่องน้องตอนนี้ไม่ไม่ไม่นั่นละไม่เก่งแล้วกล้า นี่น้ำมัน ใส่ก่อนกลับบ้านกลัวแบบมันแห้งไงทุกคน พอแบบ พอแบบน้ำมันไม่มีนี่แบบ เออถ้าน้ำมันแพงนี่รู้สึกแบบว่าขับ แค่แป๊บเดียวก็มันหมดเยอะ <laughs> ใส่ทีละนิดทีละน้อย แพงตอนนี้ลดลงนิดนึงนะคะ ก็หนึ่งลิตรกว่าๆเนาะ ทางนี้ก็ถ้าถ้าหนึ่งลิตรนี่ดีอันตั้มนี่ขายเหลือ
เล่นนี่แต่เหลียวโลกโดนมาอีนี่ค่ะหรือมู่เนี่ยมันจะมีสอง สองเหห้าปากรีดหนึ่งสองเห
อ๋อหนึ่งหนึ่งลิตรนะคะสองเหงห้าพันจัด เอ้ยสองสองเหงห้าร้อยจัดนะคะ ก็ เท่ากับ เงินไทยอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบห้าสี่สิบเออห้าสิบประมาณสี่สิบห้าสิบเนี่ยเนาะ
สี่สิบกว่าๆเยอะ
อันนี้
แต่ดึงหมดอากาห้าขวดกะ
เออตังค์ไม่พอจริงๆ ใส่สีก็พอ
ห้าขวดก็แค่หมื่นห้าเองมันไม่แพงเท่าไหร่
โอ้ เขาอ้วมมาเปียกอะไร
มาป้ามาก็มาเป็นซะ
จึ๊กเองอะ อีพ่อมาอ่ะคุณพ่อมาแล้ว ให้คุณพ่อจ่ายจริงๆ อันนี้ไม่มีจริงๆไม่ได้พูด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้พูดออกกล้องแล้ว เออไม่มีตังค์
อ่า ตังค์ไม่พอก็ไม่เป็นไร
โอเคนะคะ นี่ราคา ราคาน้ำมันที่เชียงตุงตอนนี้น่ากลัวมากๆ แต่ว่าลดลงนิดนึงก็พอโอเคนะคะ ไม่ใช่ว่าน้ำมันแพงนะ ทุกอย่างแพงหมดเลยเนาะ เป็นเพราะว่าราคาเงินพม่าเนี้ยมันถูกถูกมากๆ ก็เลยราคาเงินหยวนแล้วก็เงินไทยนะคะขึ้นนะคะ ก็ อืม เงินพม่าหรือ เอ่อ มาขายของที่พม่าก็รู้สึกว่า มันแพงไงทุกคน แพงขึ้นหมดเนาะ ขนาดเมืองไทยยังแพงเลยน้ำมันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะได้
ขึ้นตั้งแต่ตอนเมืองไทยมาแล้ว
เห็นสาวๆ อ่าให้ได้เห็นสาวๆยูทูบเบอร์เต็มเลยนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ